ครับทีนี้เราก็จะมาดูเรื่องของการ Daytrade กันนะครับตามหน้าจอที่เห็นนี้นะครับ วิธีการที่จะหาหุ้นนะครับที่เราจะใช้ Daytrade นะครับถ้าตลาดเปิดนะครับ ticker ตรงนี้ก็จะวิ่ง นะครับ เราก็มาคอยดูหุ้นที่วิ่งเข้ามานะครับ เราก็เตรียมหน้าจอไว้แบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ตั้ง indicator ต่างๆพร้อม Bollinger Band นะครับ แล้วเรามาดูนะครับเรามาหาจุดเห็นไหมครับจุดที่ หุ้นวิ่งขึ้นนะครับดูบริเวณนี้ไหมครับดู DMI ไหมครับ เวลามันฉีกตัดขึ้นไปแล้วเนี่ยครับ ตัว DI บวกตัดขึ้นไปเนี่ยหุ้นก็จะวิ่งขึ้นนะครับ อยู่ที่ความแรงว่าจะ แรงมากแรงน้อยขนาดไหนนะครับ นี่อาจจะไม่ใช่สัญญาณ Daytrade นะครับแต่ว่าเป็นสัญญาณของ การ เริ่มต้นขึ้นนะครับ ของ ราคาหุ้นนะครับนี่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ นี่เราก็ต้องรู้ว่า หุ้นที่เรากำลังดูอยู่เนี่ย มันเป็น หุ้นที่อยู่ ในคลื่นไหนแล้วนะครับคลื่นของตัวมันนะครับว่าอยู่ตรงไหน ถ้าเราเอาวิชา คลื่น ADS มาใช้นะครับเราก็จะสามารถทราบได้นะครับ ทีนี้ นี่เป็นตัวอย่างนะครับเวลามันตัดขึ้นเห็นไหมครับ ครับตรงนี้ตัดขึ้นเห็นไหมครับ หุ้นวิ่ง นะครับ มาดูตัวอย่างอื่นอีกนะครับสมมุติว่าดูนวรัตน์นะครับ รอโหลดสักครู่นะครับนะฮะ นวรัตน์ดูนะครับ Bollinger Band ที่ตีบลงมาเรื่อยๆนะครับจากบริเวณนี้ครับ ที่ตีบแคบๆครับไหลแคบๆแคบๆขึ้นมาเรื่อยๆจน หุ้นจะไม่มีทางไปแล้วนะครับและสังเกตดูนะครับถ้า DI บวกตัดขึ้นอย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณให้ได้เลยว่าวันนี้ หุ้นจะเล่น นะครับถ้ามันตัดนี้เราต้องกระโดดเข้าซื้อ นะครับ อาจจะเป็นซื้อสั้นๆถ้าผิดทางก็ออกนะครับแต่ว่า โอกาสที่เราจะ เป็นต่อนะครับหรือว่า บวกขึ้นมาได้เนี่ย ก็จะเป็นไปได้นะครับดีกว่าเราไม่รู้อะไรเลยแล้วกระโดดใส่เข้าไป นะครับยกตัวอย่าง EMC นะครับ ขออภัยนะครับ EWC นะครับ จะเห็นได้ว่า เริ่มต้นนะครับตัดขึ้นมาตั้งแต่ วันนี้แล้วนะครับ หุ้นเริ่มขยับตัวนะครับเราก็มาจ้อง Daytrade กับมันได้ นะครับแล้ววันนี้ วันที่ อัดซีดีนี้อยู่นะครับหุ้น EWC ก็ดีดขึ้นมาถึง10 ไฮที่ 17.10 บาทนะครับ ตัวอย่างอีกสักอันนะครับเช่น Genco นะครับ Genco เมื่อ DI ตัดขึ้นมานะครับแบบนี้ นะครับก็หุ้นก็จะวิ่ง นะครับที่เรามาดู EWC นะครับตัวตามติดดูถึงแม้หุ้นขึ้นมาแล้วก็ตาม นะครับเราลอง ลงลึกเข้าไปใน สัญญาณ60นาทีนะครับ ถ้าเราจะเล่น Daytrade ต้องดูเงื่อนไขแบบเมื่อสักครู่ก่อนนะครับว่าจ้อง DI ที่กำลังจะตัดขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็เข้าไปเตรียมตัวดูถ้าเกิดว่า ticker ผ่าน หน้าจอตรงนี้มีหุ้นที่เรามองไว้ด้วย นั่นแหละเราก็เตรียมเข้าไปดูครับเข้าไปดูว่าเราจะเข้าไปจังหวะไหนนะครับและจังหวะการเข้า เดี๋ยวเราจะสามารถรู้ได้อีกนะครับนอกจากดูระยะ day แล้ว ต้องลงลึกมาระดับ60นาทีนะครับแล้วก็5นาที นะครับ ดูจาก60นาที DI ตรงนี้ ครับเริ่มจะโค้งลงนะครับราคาตรงนี้ 17.10 บาทนะครับเดี๋ยว เราไม่ควรเข้าไปซื้อนะครับถ้าเราจะ Daytrade เราไม่ควรซื้อเข้าไปที่ high นะครับควรจะรอให้หุ้นย่อก่อนนะครับ ทีนี้เราลองมามอง ย่อยเข้าไป นะครับ สัญญาณราย5นาทีนะครับ มองผ่าน5นาทีจะเห็นว่า นะครับ ถ้าเราถอยกราฟมาหน่อย นะครับว่า ตรงนี้จะมองได้ออกเป็นคลื่นที่1 2ตอนนี้มันกำลังทำคลื่นที่3แล้วพักตัวเป็นคลื่นที่4นะครับ แล้วก็จะมีคลื่นที่5ไปประมาณ18บาท นะครับจากวันที่อัด CD อยู่นี้อยู่ที่17บาท นะครับช่วงบ่ายนี้เดี๋ยวมันจะถอยลงมาก่อนนะครับ อาจจะมีการเล่นไปปลายตลาดอีกทีงั้นเรามาดักซื้อจากคลื่นที่4ตรงนี้เป็น A B C ใช่ไหมครับมาตั้งไว้ที่ประมาณ16บาท40นะครับ ดูสัญญาณ5นาทีตรงนี้นะครับ MACD ตัดขึ้นไม่ไหว นะครับจึงเกิดการพักตัวของราคาแต่ว่าจะมีดีดกลับอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยว เราตลาดเปิดแล้วเราจะมาคอยดู กันอีกทีนะครับตอนนี้ ที่อัด CD ไว้นะครับอีก ตลาดกำลังจะเปิดแล้วนะครับวันที่8กันยายนนะครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ครับทีนี้ตลาดเปิดมาแล้วนะครับเราดูตัว EWC นะครับ ตอนนี้ ราคาลดลงมาเหลือ 16.7 นะครับ จากที่ Open มา 16.9 เห็นไหมครับถ้าเรารู้ว่ามันกำลังอยู่ในคลื่นที่4นะครับ แล้วดู MACD ด้วยนะครับมันก็จะถอยลงมา ครับเราไม่ต้องกลัวว่าเราจะ ซื้อไม่ได้หรือขายไม่ได้นะครับ ถ้าเรารู้สภาพของมันว่าจะเป็นไงดู DI นะครับกำลัง ลดลงมานะครับเมื่อไหร่ที่มัน DI บวกตัดขึ้นไปแบบนี้นะครับหุ้นก็จะขึ้นนะครับถึงแม้เรามาดูในสัญญาณ5ทีมก็จะเหมือนกัน นะครับตรงนี้ที่มันปรับตัวลงมาก็มีลักษณะเดียวกัน นะครับถ้าเกิดว่า DI ลบตัด ขึ้นไปก็จะเป็นสัญญาณที่ไม่ดี นะครับหุ้นจะเกิดการพักตัวลงมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่า 16.4 เราควรจะรับหรือไม่นะครับมันจะพักตัวแรงขนาดไหน นะครับอาจจะถึง16 บาทก็ได้ นะครับ ต้องดูที่ สัญญาณซื้อเข้าไปนะครับ เราเพียงแต่กลับประมาณการไว้ในใจดูสภาพพร้อมเมื่อไหร่เราก็จะเข้าไปเลย นะครับ กำลังลดลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับ เห็นไหมครับตอนนี้ EWC นะครับจากกราฟนะครับ มันลงมาแตะที่ 16.4 นะครับแล้วก็ กำลังดิ่น rebound ขึ้นไปแต่เชื่อว่า เดี๋ยวจะลงมาอีกเพราะว่า DI นะครับเริ่มตัดขึ้น นะครับถ้ามันจะม้วนตัวกลับขึ้นไปเป็นขาขึ้น ไปหาภาย17 หรือ 18 บาท จะต้องให้ DI บวก เป็นตัวตัดขึ้นไปนะครับแต่ตอนนี้ DI ลบ กำลังจะตัดขึ้นเพราะงั้น หุ้นจะอยู่ในเทรนขาลง นะครับการที่ขึ้นไปเป็นแค่การ rebound เฉยๆแล้ว MACD ก็ยังถอยลงมาได้อีกนะครับ จะดูว่าตอนนี้เรายังไม่ต้องเข้านะครับ 16.4 ที่เมื่อกี้เข้าซื้อ มาแตะสัมผัสแล้วนะครับก็ต้องเอาไปขายทิ้งที่ 16.7 ไปก่อนนะครับ 16.6 16.7 ขายได้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมารับซื้อใหม่ นะครับ รอจนกว่า DI บวกจะม้วนตัวกลับไปนะครับจึงจะเป็น ช่วงจังหวะขาขึ้นนะครับ ขึ้นเข้าสู่เวฟที่5ครับตอนนี้เราก็ รอดูก่อนนะครับ ตอนนี้ MACD เริ่มขยับ ลงมาอีกแล้วนะครับ RSI ถอยหลังจาก บริเวณที่ เป็นเข้าเขต overbought นะครับ ตรงนี้ประมาณ80กว่าๆนะครับเราคลิกดูก็ได้นะครับ87นะครับตรงนี้ที่พีค17 บาท นะครับเราเห็นคลื่นเป็น1 2 3 4 5นะครับ แล้วก็ขายไปก่อนนะครับแต่เมื่อเช้า นะครับ ดีตอนช่วงเช้าผมไปเทรดอยู่ก็เลยไม่ได้ มา สาธิตให้ดูนะครับ ก็แต่นี่ก็เป็นตัวอย่างการเข้าหาจังหวะโดยใช้ DI นะครับเป็นตัวดูถ้าเกิดคนอ่านคลื่นเอเลียสได้ก็จะ มีประโยชน์นะครับแต่ถ้าเกิดว่านึกไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับ อย่างที่บอกนะครับว่าถ้าเกิดเส้น ราคาหุ้นได้ทะลุเส้น Bollinger Band ขึ้นไป นะครับก็จะเป็นจังหวะขายนะครับในสัญญาณ5นาทีก็เหมือนกัน นะครับทุกๆสัญญาณนะครับจะใช้ได้หมดทุกเวลา5นาที60นาที แล้วแต่นะครับที่ผมใช้กันจะดูระยะ day ก่อน นะครับดูเป้าหมายระยะไกลดูระยะ day มาดู60นาทีแล้วก็มาดู5นาที5นาทีดูเพื่อจังหวะ Daytrade นะครับ เพราะมันช่วงสั้นๆเราใช้ระยะเวลา ที่ย่อลงมานะครับ แต่เดี๋ยวเราเข้ามาดูกันต่ออีกทีนะครับ ครับมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ EWC ไหลลงมาเหลือ 16.6 นะครับ ตรงนี้นะครับ 16.6 แต่ว่า DI นะครับ DI ลบได้ตัดขึ้นนะครับ ก็ยังไม่ใช่จังหวะที่เราจะเข้าซื้อนะครับ เราไม่จำเป็นต้องตั้งซื้อก็ได้แล้วเราเคาะขวาเลยก็ได้นะครับขอเพียงแต่ให้ DI บวกตัดขึ้นก่อนนะครับ และ MACD ตัดขึ้นด้วยจะเป็นตัวยืนยันนะครับ ตอนนี้ ราคาจะเริ่มไหลลงมาแตะขอบล่างนะครับอาจจะมีการ ดีดกลับขึ้นไปอีกระลอกหนึ่งอีกรอบหนึ่งนะครับไปขายที่17บาท กว่าๆนะครับหรืออาจจะถึง18บาทเลยก็ได้นะครับ นี่เราก็ต้อง ทนรอไปก่อนนะครับเราไม่ต้องไปแทบจะไม่ต้องมองหน้าจอเลยก็ได้มาถึงจอเทรดราคาตรงนี้นะครับ เราดูตรงนี้ก็ได้นะครับไม่ต้องกลัวว่าเราจะ ไม่ได้ซื้อนะครับ เราจะกลัวว่าเราจะไม่ได้ขายมากกว่านะครับ เราจะ หาจังหวะเข้าซื้อและขายให้ได้นะครับเมื่อเวลามันขึ้นไป นะครับเดี๋ยวเราจะรอสัญญาณ บวกตัดขึ้นไปก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว ค่อย เคาะขวาตามก็ได้นะครับ ที่เรามาดู ที่หน้าจอนะครับ ตอนนี้เนี่ย DI บวกกำลังจะตัดขึ้นแล้วนะครับจะตัด ADX ขึ้นไปด้วยนะครับ MACD ก็จะตัดขึ้นนะครับ เราก็เตรียมตัวนะครับ ตัวที่จะไล่ซื้อตามถ้ากรณีที่มีการเคาะ 16.7 ขึ้นไป นะครับตอนนี้มันก็กำลังจะยกตัวขึ้นไปแล้วด้วยนะครับ อาจจะเกิดการ ไล่ราคากันอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ รอเลยนะครับ ดูด้านขวานะครับนี่อันนี้เป็นการแถมนะครับ ดัชนีตอนนี้713จุดมาเป็นเทสนะครับแล้วดู DMI นะครับ DI บวก นะครับ ขึ้นมาในสภาพที่ไม่ค่อยจะมีเรี่ยวแรงเท่าไหร่นะครับ มาตรงนี้ดัชนีอาจจะไป ได้ไม่ค่อยไกลนะครับ เรากลับมาที่ EWC ของเราต่อนะครับ เริ่มมีการเคาะซื้อ 16.7 แล้วนะครับ ครับเห็นไหมครับเคาะแล้วนะครับ เริ่มซื้อกันแล้วนะครับ ดูหน้าจอไปเรื่อยๆนะครับ ให้จะได้เห็นกันเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น นะครับ 16.7 นะครับ มีคนซื้ออีกนะครับ เริ่มขอซื้อกัน ถ้าเกิดบิดเข้ามาหนาๆที่ 16.6 เมื่อไหร่นะครับ 16.7 จะวิ่งทันที นะครับและนั่นอาจจะเป็นการกระชากขึ้นไปผ่าน17 บาทครับ ก็เป็นไปได้นะครับเดี๋ยวรอสักครู่ ครับจุดนี้คือจุดที่เรา น่าจะเข้าซื้อจริงๆเราเคาะเลยก็ได้นะครับเคาะซื้อเลยก็ได้ที่ 16.7 ก็ได้ เราไม่รอ 16.4 เมื่อสักครู่แล้วนะครับ เพราะว่า Bollinger Band แถบล่างก็ยกตัวขึ้นมาแล้วนะครับตอนนี้เราสบายใจได้ว่า ราคาเราไม่น่าจะหลุด 16.4 ลงไปนะครับ เงื่อนไขแบบนี้นะครับคือสิ่งที่เรามองหานะครับ DI บวกตัดขึ้นไป แล้วทำไมต้องเอา กราฟ5นาทีมาให้ดู นะครับถ้าเกิดว่า เทคนิคอันนี้นะครับใช้ได้ทั้งหมดนะครับ ถ้าเราดูระยะ day นั่นหมายถึงว่าแต่ละแท่งของแท่งเทียนเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวเป็นระยะวันนะครับระยะ1วัน1วัน นั่นไม่ใช่การเล่นสั้นนะครับเป็นการเล่น ไม่ใช่การเล่น Daytrade นะครับแต่เป็นการเล่นสั้นหรือเล่นยาวก็แล้วแต่ว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลงอะไรถึงตรงไหนนะครับจะขึ้นถึงสุดเมื่อไหร่ นะครับ แต่ถ้าเป็นเราจะมาเล่น Daytrade เนื่องจากระยะเวลาเราสั้นนะครับกราฟแต่ละแท่งนั่นหมายถึงช่วงเวลาแต่ละ5นาทีนะครับเพราะงั้นเราก็ต้อง เอา5นาทีมาเป็นตัว ที่จะ ดูว่าเราควรจะทำอะไรนะครับ และการเล่น Daytrade เนี่ย เราจะต้องหาหุ้นที่ volume เข้าหนาแน่นนะครับอย่างวันนี้เขาเล่น EWC กัน นะครับบางวันก็เล่น Picnic TPI แล้วแต่นะครับเราก็จะมาดูสภาพเงื่อนไข นะครับคือเหตุไหนเหตุนั่นแต่ว่าเป็นการเล่นสั้นๆเท่านั้นเองไม่แนะนำให้ลงทุนกับหุ้นพวกนี้นะครับ เราควรจะไปลงทุนหุ้นพื้นฐานดีในกลุ่มบลูชิพนะครับหรือ ตัวที่อยู่ในเซ็ต50จะปลอดภัยกว่านะครับ การเล่นใช้เทคนิคเนี่ยควรจะเล่นอยู่ใน หุ้นที่ อยู่ในเซ็ต50นะครับเพราะเรา จะได้เกิดความมั่นใจนะครับเรามาดู EWC กันต่อนะครับตอนนี้ ก็มีแรงขาย 16.6 มาบ้างนะครับ แต่เงื่อนไข ที่เราสร้างขึ้นนะครับกำลังจะตัด ขึ้นมานะครับ ครับแล้วตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาปิดตลาดไปแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่า จากเมื่อตอนเย็นนะครับ เมื่อตอนช่วงบ่ายนะครับ DMI ตัดขึ้นนะครับในบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมครับว่า หุ้นก็วิ่งขึ้นมานะครับจุดที่ recommend ให้เข้าไปซื้อ นะครับแถวๆนี้นะครับอาจจะต้องขอขวาที่บอกนะครับ แล้ว มันก็ขึ้นไปจนถึง selling นะครับ เพราะว่า DI ตัดขึ้นไปนะครับ ก็เป็นแบบนี้ นะครับถ้าเรารู้ ทิศทางของหุ้นว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเราจะดู DI บวก DI ลบนะครับ MACD RSI ตัวนี้เป็นตัวช่วยได้โดยเฉพาะกรอบ Bollinger Band ด้วยนะครับ ก็เป็นตัวอย่างการเล่น Daytrade อันหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ มี ข้อสรุปในตอนท้ายให้อีกทีนะครับ การหาหุ้นสำหรับ Daytrade นะครับ ในตอนเช้านะครับระหว่างที่ก่อนตลาดจะเปิดนะครับ ticker ตรงนี้ยังไม่มาใช่ไหมครับแล้วก็ ทดลองหาหุ้นด้วยตัวเองก่อนนะครับแล้วก็มา ที่ฟังก์ชัน instrument scan นะครับมาที่ query นี่นะครับ แล้วก็มาเลือก sector นะครับเราอาจจะทำทุกๆ sector เลยก็ได้นะครับคลิก แล้วก็ให้มันมาทางขวานะครับ แล้วก็เลือกมาที่กลุ่มแบงค์ นะครับ select all นะครับเลือกมาทางขวา นะครับ ใน trading system นะครับให้มาเลือกที่ slow stochastic cross rising นะครับผมใช้มัน analyze นะครับ ดูว่าวันนี้จะมีไหมนะครับอย่างเช่น Tisco นะครับ มันบอกให้ซื้อ Tisco นะครับ ลองเปิด Tisco ดูนะครับ ดูกราฟของ Tisco สมมติว่าตอนนี้เป็น ตอนเช้าก่อนเทรดนะครับ พอมาดูเงื่อนไข เป็นแบบที่เรา ต้องการไหมนะครับ ก็เปิดดูให้เต็มหน้าจอนะครับ ปรากฏว่า เดี๋ยวใส่ indicator เข้าไปก่อนนะครับ Slow stochastic นะครับ โอเคนะครับตรงนี้ มันเป็นเงื่อนไขที่เราให้มันสแกนหานะคือ stochastic ตัดขึ้น จริงๆด้วยนะครับมันก็หามาให้นะครับแต่ปรากฏว่า RSI ไม่ได้อยู่ในเขตที่เราจะ เข้าซื้ออย่างเช่นบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ DI ได้ตัดขึ้นไปแล้วนะครับเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับเพราะมันไม่ใช่เงื่อนไข ที่เราต้องการนะครับ งั้นเช้าๆเราก็สามารถ มาสแกนแบบนี้ได้นะครับถ้า Stochastic ตัดขึ้นนะครับแล้ว RSI ก็อยู่ในเขต ขายมากเกินไปนะครับ MACD จะตัดหรือว่า DMI กำลังจะตัด นั่นจะเป็นหุ้นเป้าหมายของเราแล้วเราดูว่าถ้ามันวิ่งผ่าน หน้าจอนี้เป็น ticker แล้วมีแรงซื้อเข้ามานะครับเราก็ follow buy ได้เลยนะครับนี่เป็น trick ในการ หาหุ้นเหมือนกันแต่ว่า ถ้าไม่ใช่อย่างนั้นนะครับเราดูผ่าน ticker ที่ผ่านหน้าจอนะครับแล้วเราก็ ใช้ระยะ day นะครับ ticker ที่วิ่งผ่านนะครับมีตัวไหนที่เราสนใจมีแรงซื้อเข้ามา เราก็มา เปิด ดูแบบนี้นะครับถ้าเรามาเจอ DMI เพิ่งตัดขึ้นมานี่ครับแล้วก็มีแรงซื้อเข้ามาเยอะๆแล้วก็อาจจะ follow buy ไปเลยเพราะว่าถ้า DI ตัดขึ้นมานานแล้วนะครับมันจะขึ้นมามากขึ้นไปแล้วพร้อมที่จะลงแล้วก็ได้ นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่เป็นวิธีการหาหุ้นนะครับโดยใช้ทาง ticker ดูในตอนเช้า แล้วก็ในการสแกนหาหุ้นเล่นของเราเองนะครับ เราต้องมาเตรียมไว้ถ้าเกิดว่า เราได้หุ้นแล้วนะครับแล้ว ticker วิ่งพอดีนะครับแล้วก็ follow buy ไปเลย นะครับแล้วก็ใช้ ข้อสังเกตที่ บอกมาทั้งหมดเมื่อตั้งแต่ตอนต้นนะครับเป็น ตัวใช้งานนะครับขอโชคดีในการเทรดนะครับ